แกจะต้องเผยทุกความลับออกมาแน่นอน
นี่คือนาฮารีรายงานเกี่ยวกับ Cloud Rush ในซีซั่นใหม่ เป้าหมายของวิหารใหม่ที่อยู่บนตึกราฟ้านั่นคืออะไรกัน แล้วแฮกซ์ใหม่ๆ นั่นมาจากไหนกัน เราต้องการคำตอบนะพริสมายินดีต้อนรับผู้เข้าแข่งขันทุกท่าน ทีมพัฒนาของเราพยายามกันอย่างหนัก เพื่อออกแบบของเล่นใหม่ให้พวกคุณได้ลองใช้กัน ได้เวลาทดสอบแล้ว ของเล่นใหม่สีสัน สดใส
ไทเซล เละเละยังไงก็เละ ฮ่าฮ่าฮ่า
ของเล่นใหม่นี่ทำให้ฉันได้เปรียบเยอะเลย อะ รีบร้อนจะไปตายเลยฉันไม่ได้ทำผิดกฎอะไรนะ
User รัศมีตัวเธอส่งสัญญาณผิดปกติออกมา ดังนั้นจึงต้องเข้าร่วมกระบวนการสแกน Prisma Security
ทำไมเจ้าหน้าที่ระดับสูงของพริสมาถึงได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับแมชคารัสด้วย กลิ่นน่าสงสัยโชยออกมาจากหอคอยเลย
ตามหาเศษเสี้ยวสุดท้ายของข้าให้พบและเจ้าจะได้รับรางวัลเป็นอำนาจและเกียรติยศ
ได้เวลาเล่นเกมแล้ว HyperScape
เล่นฟรีได้แล้ว วันนี้แหละ ถ้าอยากเล่นก็ไปเล่นที่ยูเพย์ง่ายดี เสียงภาษาไทยโดย NirunTV